ไอ้เฮียกูเจอผีใส่อะไรมาอีกแล้วเนี่ยแล้วก็เล่นแบบตะกี้กูว่าเล่นแบบยอนทีวี
เฮ้ย มีตะเกียงด้วยเนี่ยเอาจริงนะ
เนเมซิสไม่ก็เวสเกอร์
เฮ้ยเนมิซิส
ไอ้แซกปั่นดีขวากลาง
ผมเจอเสาแล้วแค่นั้น
มาเหรอ
มาเดี๋ยวรอเฮียอะไร เวสเกอร์
เวเกอร์
ไม่ใช่เนมิซิสเหรอ
ไม่ใช่ไล่ใครอ่ะใครพับไม้ไปแล้วอ่ะ
เวสเกอร์
ไล่กู
ไล่พี่แซก
กูเช็คไปบ้านใหญ่
กูปั่นเครื่องเดิมไง ของอร่อยเหมือนไก่ของพิซซ่าอร่อยใช่จริงเดี๋ยวสั่งทอดมันกุ้งร้านข้างนอกให้
โอ้โหมันโดนได้ไงวันหน้า
ตะเกียงฮานา
โอ้โหแม่ทึบทำไมกูงกไปไหม
บอกว่าชอบกินของ KFC จะสั่งทอดมันกุ้งอะไร
แขวน
ธนาตะเกียง
แล้วขึ้นมาแล้ว แล้วขึ้นมาแล้ว
ไอ้ที่นี่หิวแต้มจัดอะ
ที่เป็นห่วง
ไม่ได้อยากช่วยนะแต่ว่าหิวแต้มจัด
เป็นห่วง
เอ้ยพุ่งมาหาเราพี่
เฮ้ยมาบ้านฟ้า ไล่ใครอะ
99ไหม
ไล่พี่เบนซ์นะ
ไล่กูไล่กู
99หรือว่าเต็มเลย
เต็มเลย
ปั่นบ้านใหญ่แล้วกัน
กูพับเลยน้อง
เครื่อง เฮ้ยพี่เบนซ์เริ่มเปลี่ยนมาอีกแล้วเหรอ
แล้วกูก็เก็บ quest ก่อนตึงๆ
ไปไหนอ่ะ
สเปรย์
อ๋อ
เอาชิบหายแล้ว แล้วนี่มันวางได้ปะ ได้
มันไม่ต้อง
โอ้ยเฮียกดคิววางไม้ไม่ได้ไอ้สัตว์
มันไม่ต้องวางของก็ได้เลยเนาะ
อุ้ยเฮียไอ้สัตว์ตีอย่างไกลเลย
มันต้องวางของก่อนนะถึงจะฮิวได้อะ
เฮ้ยพี่เบนซ์จุกหน่อยนะพี่
มันตีไกลมันไม่ได้ใช้ skill ใส่กูเลยมึงไม่เห็นหรอไอ้สัตว์ตีโคตรไกลเลย
คือพี่โดนเดินตีอย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่มีบาร์บีคอน
เดินยัดไม้ใส่กูอย่างเดียว
ไปซ้ายกลาง
เฟดดี้ตอนนี้เป็นไงบ้างครับไม่ค่อยมีคนเล่นเพราะตัว ก็ผมก็เล่นไปนะวันเนี้ยดู stream เปล่า อยู่ที่ว่าดู stream ไหมแค่นั้นเองครับ
ไปสายกลางผมมาดึง
<laughs> กูก็เล่นไปนะวันเนี้ยเมื่อวานก็เล่นอยู่ที่ว่าดู stream ไหม
มาแล้
เป็นตัวเป็นตนตะกิ้วดิน้อง
ว
มันเอาแซกว่ะ คือเครื่องติดทีคอมกระตุกที
มันก็มีคนเล่นแหละครับ killer มันเยอะจะให้กดเจอ killer ทุกตัวทุกวันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
พี่เบน
เซฟเดอะเบส
ถูกปะ
ผมว่าผมต้องอัพแรมแล้ววะโคมแม่ง
เซฟเดอะเบรด
คือ killer ตอนนี้มีกี่ตัวครับ
โอ้โห
ถามหน่อยว่าจะไปเจอกดเจอ killer ทุกตัวมันก็เป็นไปไม่ได้หรอก
ไม่เปิดบลูทูธเหรอ ไม่เว้นไม่ปั่นไฟปะเนี่ย
เครื่องกูปั่นเสร็จไป2เครื่องแล้วเกมเนี้ย
ไปบ้านใหญ่
ใช่ก็ตายทุกเกม killer ตอนนี้มันหูมีกี่ตัว30ตัวถึงยังวะถึง30ตัวยัง อย่างเยอะใช่มัน โอกาสที่มันจะไม่ได้แล้ว killer ตัวที่มันเป็นตัวเดินมันก็จะเจอยากอีกเข้าไปอีกเพราะคนก็ไม่ค่อยอยากเล่น แต่ว่ามันก็มีคนเล่นแหละ
โอ้ย
เอาจริง killer ที่ผมไม่ค่อยเจอจริงๆอะนะ ก็คือ The Hack The Hack ล่าสุดที่เจอคือที่ลงคลิปอะที่เล่นกับพี่เอกอะแม่งแทบไม่เจอจริงๆ The Hack อะ
พี่เบนซ์
อะไร
กูจะไปเดินเก็บเสาเนี่ย
โอ้ย
ไอ้ที่ลอยๆเนี่ยคืออะไรอ่ะที่มันเป็นเหมือนคนเต้นรำ
นะ
กูจะรู้ไหมเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ย โอ้โห ไปแล้วจู้
ไอพี่ยอนยาวเลย
เป็นตะเกียงนะน้อง
คิวมี32ตัวโอ้โห วันหนึ่งเล่น32เกมเราจะเล่นถึงเปล่าก็ไม่รู้ถ้าเกิดจะเล่นเจอทุกตัวจริงๆอย่างน้อยก็ต้องเล่น 32 เกมอะ
จะไม่ยัดถ้ามาอีเวนต์อะใช่ป่ะเพราะว่าจะได้ตีฟรี อ่าฮะ อุ้ย เอีย
แล้วกูเนียนไง เพราะกูตายแล้ว
มันน่าจะไปบ้านใหญ่ ไม่ได้มาเร็ว
ทืบเครื่อง
ไล่มึง แล้วกูไปช่วยแค่นั้น
ตรึงตึงตรึงอยู่กูซ้ายล่าง
สวยสวย
เดี๋ยวเลย
อยู่เลย จุดตุดจุดติตัวใหม่มันเท่ป่ะไอ้มันชื่อตัวอะไรนะ
skin ใหม่เท่
มันจะกินใหม่ด้วย
ไม่ skin อวกาศอ่ะ
กินเอเลนเท่สุด
เฮ้ยสมมติว่าไม้ลมเนี่ยแล้วเราใช้ skill เอาไม้ขึ้นได้ปะ
ลองดูพี่ไม่แน่ใจ
ไม่ได้
ไม่น่าได้มั้ง
มีใครยังไม่ได้เก็บเสาปะ
เก็บมาแล้ว
อยู่ข้างบ้านใหญ่อะ
โอเค
เอาหายไปแล้วตอนหน้าต่อตาเลย
โอเค หาใหม่
เปิดประตูให้
กูสปอนไม้มาจุกใหม่ตึงๆไอออน
พี่วนดิพี่มันจะไม่ยัดอะออฟสปอนอะ
กูตันมันไปแล้วยังไม่ยัดเที่ยอะไรล่ะ
ของผมแม่งยืนรอเลยอะรอผมพับเลยอะ ไม่ได้ออก
ออกได้ใช่ปุ๊
ประตูอยู่ไหนออกได้ใช่ปู้เฮียอะไรกูจุกอยู่ตั้งนานประตูอยู่ไหน
ขวากลางกับ กลางบนปะ
ได้พี่
ไม่รู้อะ
มันโดนไม้
เฮ้ยเดี๋ยว
มันโดนกูเสกไม้สตันไปสองทียอนมึงว่าไง
บ้านเล็กเป็นไร บ้านเล็กเป็นไร
บ้านเลขขวาล่างไง
มันยัดทำไมอะ
เออนั่นแหละขวากลางกับ
กูมาละกูมากลางบอลละ
กลางบน
กูเสกไม้ละตันไปสองทีจะลองไอ้ทัน <laughs> จกหลบให้ชอกช้ำ ไอ้ยอนลองตัวนี้ดิโนวันเปล่า
ไม่มี
ถ้าเกิดมึงโดนตีแล้วโนวันแบบตะกี้ <laughs> ลอง
เรียบร้อย
แล้วออกมาไม่มีอ่ะ
ไม่มีนี่คือกำหมัด
<laughs> ไอยอนผีไซโมริคืออะไร
ก็คือเราตายหมด
มันไม่อ่านไลน์กลุ่มเหรอ มันไม่ได้ดูอีเวนต์อะไรเลยเหรอ
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยพี่ทำอะไรปัดไปดิ พี่จะไปไหน ไม่ แล้วทำไมผมเป็นเป้าหมายวะ ผมเอากุญแจมาผมเห็นเป้าหมายแต่ผมเป็นเป้าหมายเองหมายความว่าไง
เดโมเหรอ ลีเจียน
อีเกียน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอยอนเฮ้ยสวย
อุ้ยพี่กันตันตันแล้วติดโอ้โหพี่มันอะไรวะเนี่ย
เอ้า
พี่ผมบล็อกมา มันทะลุ มันทะลุ มัน พี่เบนซ์ มันกันตันไม้แตกนะผมบอกก่อน กันตันไม้แตกกันหน้าต่าง มันสไลด์ไม้แตกด้วย
ก็ต้องตันอยู่ดีอะแต่แกไม่ตันมันก็ไม่ได้ อ๋อ perk กู
อะไรวะพี่
perk กู perk กู น่าจะคนดูช่องกู อ้าวบล็อกหลุดเอ้ยหลุดแล้วเนี่ยหลุดแล้วเนี่ย อ้าว
สุดไหม
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยไม่หลุดได้ยังไงวะไอ้สัส มัน99แล้วตะเกียอย่าพับไม้นะ อย่าตันมันอ่ะเออพยายามอย่าตันมัน
โอเคพี่
อืม
ดึงเลยแล้วกัน
ไม่ต้องฮิวอ่ะปั่นอย่างเดียวเลยเสียเวลาต้องปั่นอย่างเดียวแล้ว
ผมมีรีไซเลนส์ไงแค่นั้น
กลับมา แต่มันใส่กั้นหน้าต่างไว้เหรอเอ้าไม่ใช่อะไรเนี่ย อ๋อมันไม่มีตันโนวัน
มีพี่มีตันโนวันใช่หรอ
ใช่เหรอถ้ามันมีกั้นหน้าต่างด้วยนี่นะ
กันตันไม้แตก ก็สี่เปอร์ครบปะ
เฮ้ย
โอ้โหหมดพอดีไอ้สัตว์
เขาไม่มีเครื่องเหรอเครื่อง ไม่มีเครื่อง
เฮ้ย พี่เบนซ์ไล่อยู่ปะ
ได้อยู่ กูจุกได้อ่ะ เซตนี้มันไม่ใช่จุกไม่ได้จุกได้ ยากน้องพี่บอกน้องเลยพี่เล่นเป็น เข้าใจ
ขวาลึกพี่ ไปละจู้
คมปะ กูคมไหมยอน
ไปละจู้ มันโกรธพี่วะพี่เว้ย
เออ อะไรอ้าวงงข้ามหน้าต่างไม่ได้งงอะดิน้อง งงปะน้อง ข้ามหน้าต่างไม่ได้มันก็ต้องมีงงกันบ้าง
ยังไม่ได้เต่าเลย
เสาอยู่เอ้าหายไปแล้ว
ไปหาเต่ากันดีกว่า
แสบปะไอยอนกูกั้นหน้าต่างตัวบ้านใหญ่ไปให้มันโดน แสบปะ ร้องไอ้สัตว์ร้อง ไม่ต้องร้องน้องพี่ช้ำจัดเข้าใจเปล่า ไม่ต้องร้องน้อง ไม่ต้องร้องน้อง กันไปก่อนนะหน้าต่างอ่ะพี่โดดตรงนี้ ไอยอนว่ามันเซ็งปะ
ต้องออกท่อ
ยอน
พี่เบส
ไอยอนว่ามันเซ็งปะ
พี่อยู่ไหนวะ
อยู่บ้านใหญ่
99แล้วบ้านนึง99แล้วบ้านนึง
อยู่ไหนอยู่บ้านนั่นอยู่ไหน
กดดัก
ขวาบนขวากลางพี่
เออใช่
โอเค ไว้ขวากลางแล้วกัน
ผมต้องออกท่ออ่ะพี่อยู่ไหนมาดิ เฮ้ย พี่ออกเลยพี่ออกเลย
เจอแบบเจอกูใช้ skill กั้นหน้าต่างอ่ะจะร้องไอ้สัตว์ <laughs>
แลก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 พี่อยู่นี่
perk ของใครนะคะอันนี้
ก็หาเสาไม่เจอเลย
มันไม่ใช่ perk ครับมันเป็น
พี่ พี่สวิงหา
skill ของกิจกรรมอ่ะ เราสามารถกั้นตัวหน้าต่างหรือว่าเสกไม้ได้มี2อย่างของ killer มีการตันกับ พังไม้
เออ ล่างลึกไม่มีแซก
ออกเลยก็ได้
โอเคไปออกท่อแป๊บ
ฉุนนะ อ๋อกูว่าไอ้นี่ฉุนจัด <laughs> กูโดดเข้าบ้านฟ้าแล้วกูก็ปิดหน้าต่างบ้านฟ้าเว้ยมันเข้าหน้าต่างไม่ได้ <laughs> แล้ว กูไปโดดบ้านใหญ่จะเข้าหน้าต่าง